สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เยนนี่ก็จะพาเพื่อนๆมาทำ อาหารหลายอย่างนะคะเพื่อนๆเยนนี่ทำไปแล้วก็คือทำขนมจีนนะคะ ขนมจีนน้ำยาตีนไก่นะคะ ตอนนี้ก็คือกำลังทอดไก่อยู่นะคะเพื่อนๆ ข้าวเหนียวก็นึ่งแล้วนะคะ ให้พ่ออุ้ยเขาก็กำลังกินข้าวเหนียวกับไก่อยู่นะคะเพื่อนๆ มาดูกันค่ะว่าเยนนี่ทำอะไรบ้างนะคะ วันนี้พอดีความจริงนัดกับเพื่อนนะคะ ว่าจะมา กินข้าวกันนะคะกัลยาณมิตรนะคะ จะกินข้าวกันข้างนอกนะคะ แต่ว่าตอนนี้ข้างนอกนะคะฝนตกค่ะเพื่อนๆ ก็เลย จะต้องเข้ามากินข้างในนะคะ อันนี้คือปีกไก่ทอดน้ำปลานะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็จะเปิดพัดลมแรงหน่อยได้ยินเสียงพัดลมไหมคะ เพราะว่ากลิ่นเนาะกลิ่นไก่ <laughs> กลิ่นน้ำปลานะคะเพื่อนๆมันก็คลุ้งเต็มไปหมดนะคะ อันนี้คือทอดเสร็จแล้วแล้วก็พ่ออุ้ยเขาก็แบ่งเอาไปกินบ้างแล้วนะคะเพื่อนๆ อันนี้เป็นน้ำยาขนมจีนนะคะเพิ่งทำเสร็จนะคะ น้ำยาตีนไก่นะคะเพื่อนใส่ขิงนะคะเพื่อนเพราะว่าใส่สมุนไพรนะคะ อันนี้คือเข้มข้นมากเลย เป็นน้ำยาทูน่านะคะเป็นทูน่ากระป๋องนะคะเพื่อน ไม่ใช่ปลาทูนะเป็นทูน่านะคะทูน่า ตัวใหญ่ๆน่ะนะคะ ก็เป็นทูน่าน้ำยาทูน่านะคะ ปิดไว้ แล้วก็เป็นขนมจีนนะคะเพื่อนๆขนมจีนนะคะ ขนมจีนของเรานะคะ แล้วก็ที่เห็นอยู่คือเย็นนี้ก็จะทำยำตีนไก่นะคะเพื่อนๆอันนี้คือ น้ำยำนะคะน้ำยำ จะให้ดูน้ำยำเนาะ เห็นไหมคะน้ำยำนะคะ ไม่เปิดนะคะมันเดี๋ยวค่อยเปิดทีหลังนะคะ เพราะว่า กลิ่นมันออก <laughs> น้ำยำนะคะก็มาดูกันตรงนี้นะคะอันนี้คือไก่ที่เราหมักนะคะ ไก่หมักน้ำปลาแล้วก็ผงปรุงรสแค่นั้นเองน้ำปลากับผงปรุงรสนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ใส่แป้ง เขาเรียกแป้งอะไรนะแป้งสาลีนะคะเพื่อที่มันจะได้กรอบนะคะเพื่อนๆ อันนี้คือเรากำลังทอดอยู่เนาะ เห็นไหม อันนี้กระทะนี้ ใส่ ทอด เป็นกระทะสุดท้ายก็เลยมันก็เลยเยอะนะคะเพื่อน นี่คือ ตีนไก่นะคะเพื่อน อันนี้ทอดตีนไก่ด้วย ไม่ได้ทอดเยอะนะคะทอด4อันนะคะ ก็4คนคนละตีนเนาะ <laughs> คนละตีนนะคะ มี4คนความจริง5คนอีกคนไม่มานะคะ ขอให้แดดออกทีเถอะจะได้ลงไปกินข้างล่างนะคะเพื่อนๆสาธุนะ ขอสัก2ชั่วโมงนะแดดนะฝนนะฝนจะตกนะจ๊ะ2ชั่วโมง เดี๋ยวเพื่อนกินข้าวเสร็จก็กลับเนาะ ลองไปกินข้างล่างกัน เดี๋ยวจะให้ดูชัดๆ ปีกไก่ทอดนะคะ น้ำปลาปีกไก่ทอดน้ำปลาเนาะแล้วก็ตีนไก่ด้วยนะคะเพื่อนๆอันนี้คือที่ทอดเสร็จแล้วนะคะ ทอดเสร็จแล้วก็จะมีลักษณะอย่างนี้นะคะ มีข้าวเหนียวด้วยนะจ๊ะ แล้วก็จะมี ตีนไก่ด้วยนะคะเพื่อนๆ อันนี้คือได้แล้วนะคะเพื่อน ปีกไก่ อันนี้ก็จะเอามาพักไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยเอาไปใส่ตรงนี้นะ เห็นไหม สวยงามนะคะเพื่อนๆ สวยงามมากเลย ถ้าเวลาเราทอดแล้วก็อย่าปนกันเนาะ ถ้าปีกไก่ก็แต่ปีกไก่มันจะสุกพร้อมกันนะคะ อันนี้เย็นนี่อันสุดท้ายก็เลยปนมั่วไปหมดเลยนะคะ มันก็เลยเป็นอย่างนี้นะคะ สุกไม่พร้อมกันนะคะ ปีกไก่มันก็จะสุกก่อนนะคะ น่องมันก็จะสุกทีหลังเนาะ มันคนละชนิดกันเนาะ เวลาทอดต้องทอดแบบประเภทเดียวกัน มันจะได้สุกพร้อมกันนะคะ ปีกนี้สวยงามมากเลย สวยสวย ฝากช่อง Saminya and Elisabet Pha Seab ด้วยนะคะ ไก่ทอดน้ำปลานะคะ ปีกไก่ทอดน้ำปลาก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ มาทานด้วยกันนะคะ มีข้าวเหนียวด้วย ข้าวเหนียวข้าวเหนียวนะจ๊ะ มาทานด้วยกันค่ะ มาดูความกรอบ กรอบมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ กรอบกรอบนะคะ